มาครับเพื่อนๆมาพบกับผมแล้วของสำหรับช่อง TonyStylist นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวใส่ของแต่งกับเจ้า CB ห้าร้อย เอ็กซ์ กันนะครับผมเอาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเอาอีกแล้วนะครับรถยังไม่ทันได้รีวิวเลยกูแต่งอีกแล้วนะครับผมมาเพื่อนตรงนี้เราเราจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับเพื่อนๆอ้าวนี่เราจะมาใส่ตัวยกแฮนด์นะครับเพื่อนๆว่าเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผมครับติดตามและรับชมครับมาครับเพื่อนมาดูตัวเนื้องานกันนะครับผมนะตัวยกแฮนด์นะก็จะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอะแดปเตอร์อย่างนี้นะครับผมนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้กับรถรุ่นอื่นได้มั้ยแต่ว่ามันเขียนมาเป็นของ ซี บี ครับผมไม่รู้ว่าใช้กับรถรุ่นอื่นได้ไหมนะครับมันเขียนเป็นของ ซี บี เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนะแพ็กเกจนะอ่ายี่ห้อก็จะไม่ใช่ไม่เหมือนทั่วไปอ่ะไม่เหมือนทั่วไปนะครับแล้วก็ไอตัวยี่ห้อที่ผมเห็นที่ว่าเขาขายกันอยู่สองเจ้าหลักๆนะเพื่อนๆก็จะเป็นโลโบกับไดโนโคนะเพื่อนๆนะตัวยกแฮนด์ของ ซี บี อย่างนี้นะผมเป็นอะแดปเตอร์นะอันนี้เนี่ยผมได้มาเนี่ยราคาถูกกว่ายี่ห้อที่เขาเล่นกันในตลาดไทยเนี่ยกันอยู่ประมาณครึ่งครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ลองมาดูราคากันนะผมนะก็คือได้ราคาถูกกว่ามาครึ่งนึงของตัวยี่ห้อยี่ห้อดังๆในตลาดนะผมนี่นะแล้วก็อันนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะเพื่อนๆนะอันนี้ตามแพ็กเกจที่เขาบอกอันนี้ผมก็สามารถดูออกได้ด้วยตาเปล่าแล้วว่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะเพื่อนๆนี่ครับผมที่ผมเคยรีวิวไอ้ตัวปั๊มเบรก Racing Boy ไปนะครับเพื่อนๆนะก็ลองย้อนกลับไปดูครับที่ผมอธิบายการดูเนื้องานให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะนี่ครับมันจะเห็นเป็นเหมือนรอยเส้นทูนวิ่งเงี้ยเห็นไหมนะอันนี้คือรอยทูนของตัวเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับอันนี้จะเป็นดอกเอ็นมินมั้งเนี่ยอ่ามันเป็นรอยทูนวิ่งอย่างนี้เลยนะเห็นไหมมันจะเป็นรอยเหมือนเป็นรอยคมตัดวิ่งเป็นการกัดขึ้นชิ้นงานนะครับนี่นะผมนะอ่าเนี่ยน้ำหนักเบานะเพื่อนน้ำหนักเบาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับนี่ครับเป็นอะแดปเตอร์อย่างนี้อันนี้ก็เสาะร่องมาเหมือนกันสวยงามนะครับก็ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าที่ผมได้มาราคาถูกกว่ากันครึ่งๆนะครับผมก็คืออันนี้ก็ส่งมาจากไทยนะอันนี้ผมไม่ได้สั่งจากจีนนะเพื่อนๆนะอันนี้ผมได้ราคามาเท่าสั่งจากจีนเลยนะก็คือเป็นของใน Shopee แหละ <laughs> รถผมก็วัยรุ่น Shopee Lazada นะครับผมนี่ครับก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เลยเนี่ยมันธรรมดาเกินไปครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาทำการ modify แบบตามฉบับของ TonyStylist นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่ามึงว่างมากขนาดนั้นเลยเหรอมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะโมอะไรกันนะตัวนี้อ่าครับเพื่อนๆนะก็คือตามสเปคเนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะครับว่ามันยกขึ้นไปเท่าไหร่นะแต่ถ้าตามยี่ห้อดังๆที่เขาขายกันในไทยสองยี่ห้อนะมันจะบอกว่ายกขึ้นไปยี่สิบเซนนะเพื่อนๆอันนี้ผมจะมาวัดให้เพื่อนดูว่าตัวนี้ยกขึ้นไปกี่เซน เอ๊บ อ่าตัวนี้ก็ยกยี่สิบเหมือนกันครับเพื่อนๆนะอ่าแล้วทีนี้เราจะโมอะไรกันนะครับ คือผมอยากได้เลขที่มันสวยกว่านี้ <laughs> ยี่สิบเซนนะก็คือผมอยากจะยกขึ้นแฮนด์ผมจะยกแฮนด์แล้วผมขึ้นที่หนึ่งนิ้วนะเพื่อนๆก็คือเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับผมเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ แต่ผมจะยกขึ้นที่ยี่สิบห้านะก็คือประมาณนิ้วหนึ่งก็แหละอ่าครับผมคือเราต้องทำผมจะทำการลองแหวนตัวนี้ อ่าฉะนั้นเราต้องทำการ modify ครับเพื่อนเราต้องปาด ปาดไอ้ตัวแท่งตรงนี้ออกหน่อยครับเพื่อใส่แหวนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมมา modify กันอีกแล้วนะครับผม อ่าครับเพื่อนๆก็เป็นประมาณนี้นะผมนะที่เราจะลองแหวนกันขึ้นมาหน้าเห็นไหมมันจะเสริมขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลอง วัดดูนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับที่เราต้องการไหมอ่าครับเพื่อนๆแล้วก็ประมาณตัวนี้เราเสริมขึ้นมาอยู่ที่ยี่สิบสี่นะก็เราต้องเพิ่มแหวนไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นยี่สิบห้านะครับผมนี่ครับ อ่าก็จะเพิ่มขึ้นมาห้ามิลนะครับเพื่อนๆก็เราก็จะทำการปาดแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ อ่าก็คือเราต้องปาด หลบครับหลบตัวตัวเนี้ยไอตัวแกนในตัวตรงนี้ครับหลบเข้าไปหน่อยนึงเพื่อใส่แหวนได้นะครับผมอันนี้แหวนก็ใช้เป็นแหวนธรรมดานะเพื่อนนะอันนี้ก็เพื่อนลองหาแหวนที่มันเป็นสแตนเลสมาแล้วกันนะอันนี้ผมเอาแหวนเป็นเหล็กแหวนปีอีแปะธรรมดาทำให้ดูก่อน นี่ครับเพื่อนนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ปาดมันจะติดอย่างนี้ ใช่ไหมเพื่อนมันจะไม่ได้นะอ่ายังไม่ปาดติดอย่างนี้ ครับถ้าปาดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนนะนี่ครับอันนี้ก็ปาดง่ายอยู่นะมันเป็นอลูมิเนียมครับมันอ่อนนะครับผม นี่นะ อ่าอลูมิเนียมมันอ่อนครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วก็แล้วก็ไอตัวหัวเนี่ยผมจะใช้เป็นหัวข้าวบ่ายหัวข้าวบ่ายธรรมดาเลยครับเพื่อนนะนี่ฮะก็ใครที่ว่ามีบอสแบบว่าใครที่ว่าทำฝาทำขัดพุงขัดพอร์ตอะไรนี้นะก็น่าจะพอคุ้นหูคุ้นตากันดี นะผมก็มันก็จะกัดกัดอลูมิเนียมเข้านะอ่าเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดสี่รูเลยครับเพื่อนๆนะเราจะยกขึ้นมาทั้งหมด นี่ครับผมนะใส่แบบธรรมดามันธรรมดาเกินไปไงมันไม่เป็นแบบมันไม่เป็นแบบนักโง่โทนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ไปเพื่อนไปดูต่อ มาครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยครับทำการ modify เรียบร้อยเป็นไงครับเพื่อนนี่ครับผม เสริมขึ้นมาแล้วเป็นยี่สิบห้ามิลนะไปเดี๋ยวเรามาใส่กันที่รถนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวมารีวิวกันต่อนะผมนะหลังจากที่เรานั้นห่างหายไปนานนะผมก็คือไอตอนที่เราใส่ไอตัวยกแฮนด์เพื่อนๆก็คือเราถ่ายก่อนสงกรานต์นะครับเพื่อนๆแต่ <laughs> ตอนเนี้ยวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่สองพฤษภานะครับผม <laughs> คือเราห่างหายไปหลายอาทิตย์นะครับก็ก่อนที่มาถ่ายคลิปนี้ต่อแล้วเพื่อนก็คือเราได้เอาไอตัวยกแฮนด์ตัวนี้ครับไปทดลองใช้งานมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะนะครับผมที่เราได้ขี่ออกทริปขี่กลับต่างจังหวัดแล้วก็เราได้ไปลุยทางในเอนดูโรนะเพื่อนๆนะที่เราที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าประสบการณ์นะครับเรื่องของการใส่ตัวยกแฮนด์นะเพื่อนๆนะใส่แล้วมันปีดีขึ้นไหมอะไรไงครับเราให้ดูทรงรถก่อนนะ ก็สำหรับใครที่มี ซี บี นะเพื่อนๆนะก็จะอาจจะสังเกตเห็นข้อแตกต่างของรถตัวเองนะครับผมก็คือ ถ้าเกิดเรายังไม่ใส่ยกแฮนด์แฮนด์มันจะอยู่ต่ำนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็แฮนด์มันจะอยู่สูงขึ้นมานิดนึงครับเพื่อนๆนะตรงนี้มันก็จะดูโล่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ไอตัวที่ว่าผมเคยรีวิวไว้ไอตัวการ์ดแฮนด์ตรงนี้เห็นไหมมันจะห่างขึ้นเยอะเลยนะครับผม มันจะห่างขึ้นเยอะเลยก็คือแฮนด์ได้ยกสูงขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ ทรงรถจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วแฮนด์จะสูงขึ้นนะครับผม อ่าแฮนด์จะดูสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกรอบครับเพื่อนๆนะอ่านี่ครับนี่จะเป็นตัวประกับแฮนด์เดิมนะแล้วก็นี่เป็นตัวยกแฮนด์ขึ้นมานะเพื่อนๆนะแล้วก็เห็นป่ะมันจะมีช่องว่างตรงนี้เราเสริมขึ้นไปนะเพื่อนๆนะก็คือที่เรารีวิวไปตอนแรกนะครับไอตัวยกแฮนด์เนี่ยมันยกขึ้นมาแล้วยี่สิบเซนนะเพื่อนๆนะแล้วก็เราเสริมตรงนี้เป็นห้าเซนนะครับก็คือเราจะได้ความสูงที่ยี่ยี่สิบห้าอ่าเพื่อนครับยี่สิบห้าก็คือมันจะใกล้เคียงกับหนึ่งนิ้วก็คือยี่สิบห้าจุดสี่นั่นเองนะเพื่อนๆนะเนี่ย คือตัวนี้แฮนด์เรายกหนึ่งนิ้วนะเพื่อนๆนะครับแฮนด์ยกหนึ่งนิ้วนะครับผมก็ผมใส่ตัวยกแฮนด์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าชีวิตผมดีขึ้นเยอะ <laughs> นะครับผมอ่าแล้วส่วนตัวผมเนี่ยท่าทางกับการขับขี่นะเพื่อนนะตอนที่ผมยังไม่ได้ยกแฮนด์นะเพื่อนนะมันจะอยู่ต่ำใช่ไหมผมรู้สึกว่าแฮนด์เนี่ยมันอยู่ต่ำนะเพื่อนๆนะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะเพื่อนๆนะ แขนขาอะไรผมจะยาวนะผมตัวผมจะยาวมากครับเพื่อนๆขายาวนะครับขาผมนี่รับแบบได้เต็มพื้นอยู่แล้วนะรถทรงทัวริ่งครับสบายเลยเพื่อนนะผมรู้สึกว่าขี่แล้วมันรู้สึกว่ามันก้ม <laughs> ขี่ touring แล้วรู้สึกก้มนะครับผมนะผมเลยทำการยกซื้อตัวยกแฮนด์ขึ้นมาเป็นแบบชิ้นของแต่งชิ้นแรกๆเลยนะผมจะดูผมจะเน้นการปรับแต่งท่าทางขับขี่ก่อนนะเพื่อนๆนะผมจะเลือกเป็นยกตรงอ่ะเพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆถามมีคำถามว่าทำไมไม่เล่นเป็นยกเยื้องหรืออะไรแบบนี้นะผมนะก็คือส่วนตัวผมเนี่ยแขนผมยาวอยู่แล้วอ่าเพื่อนๆนะแขนผมยาวอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใส่ยกเยื้องใช่ไหมมันยกเยื้องยกยกขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็เยื้องมาเยื้องมาเข้าหาตัวเราใช่ไหมครับเหมือนว่าแฮนด์มันจะอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับผมแล้วทีนี้แขนน่ะผมยาวอยู่แล้วไงเพื่อนๆผมรู้สึกว่าการที่ผมงอแขนมากเกินไปผมไม่ชอบนะครับผมเออผมชอบแบบว่าแขนมันจะตึงๆเกือบตึงหน่อยนะผมนะผมรู้สึกว่าการขี่มันเท่ <laughs> อันนี้ผมจะเน้นท่าทางเลยนะผมจะเน้นแบบมีขับแล้วดูมีทรงไว้ก่อนอย่างเงี้ยอ่านะครับผมทีเนี้ยแล้วผมยกขึ้นมาเนี่ยผมบิดแฮนด์ไปข้างหน้าด้วยนะเพื่อนๆนะอ่าผมผมผมจะบิดแฮนด์ไปข้างหน้าด้วยให้มันไกลขึ้นนะครับผมผมยกขึ้นมาปุ๊บผมจะบิดแฮนด์ไปข้างหน้าด้วยอ่าทีเนี้ยเวลาเวลาผมขับขี่เนี่ยผมจะได้ท่าที่ผมชอบนะผมก็คือผมจะได้แขนที่มันเกือบเกือบตึงหน่อยนะมันจะแบบโค้งนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะดูแบบเวลาเราขี่แล้วมันดูแบบเท่อะ <laughs> อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะอันนี้ก็ผมบอกก่อนอย่างหนึ่งคืออันนี้ผมมารีวิวในแนวที่ว่าเป็นเป็นแบบส่วนตัวแล้วกันนะเพื่อนๆที่ผมชอบนะครับผมนะก็คือเพื่อนๆอาจจะไปปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ลองดูผมเป็นแนวทางเอาแล้วกันนะครับผมนะอ่าอ่าครับต่อก็คือเมื่อกี้นะครับที่ผมชอบก็คือ แฮนด์มันขยับไปข้างหน้ามันยกขึ้นแล้วก็ขยับไปข้างหน้าด้วยนะครับผมนะบางคนอาจจะชอบแบบยกยกมาแล้วก็เยื้องมาเข้าหาตัวอย่างเงี้ยอ๋อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เรานะครับเพื่อนๆนะว่าเราจะชอบเป็นแบบสรีระยังไงนะครับผมนะอ่านี่ผมจะขยับแฮนด์มาข้างหน้าด้วยแขนที่ผมได้คือมันจะเกือบตึงนะครับผม เวลาขี่เนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าเรานั่งหลังตรงอ่ะแล้วแล้วแขนมันเกือบตึงอ่ะเออมันมันดูแบบมันดูมันดูเท่แล้ว <laughs> อ่าต่อมาครับเพื่อนๆก็คือเรื่องของท่ายืนขี่อ่าท่ายืนขี่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมบอกคือผมเป็นคนที่สูงร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อนๆนะคือผมจะโยงมาก <laughs> ผมจะสูงแบบถ้าเกิดยืนขี่คือถ้าเกิดเป็นแฮนด์เดิมเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันก้มอ่ะเออรู้สึกว่ามันก้มนะครับเหมือนเราเราเราขี่แล้วมันแบบก้มก้มหน่อยอะไรเงี้ยเออทีนี้พอเรายกแฮนด์ขึ้นมาเนี่ยมันช่วยผมได้เยอะเลยนะเพื่อนนะคือการท่ายืนขี่มันดูแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันดูคุมรถได้ง่ายขึ้นนะผมนะอ่าแบบแขนผมก็ เหมือนเขาเรียกว่ายืนขี่ได้แบบมันยืนหลังตรงอะไรเงี้ยนะครับผมเหมือนเราไม่ต้องก้มละแล้วทีนี้เราก็จะได้มุมมองที่ดีแล้วก็การคุมรถที่ง่ายนะผมนะอันนี้ก็ เป็นส่วนตัวบุคคลของผมนะครับผมที่ผมชอบนะอ่านี่ก็ที่ผมบอกเพื่อนๆนะก็คือลองไปปรับแต่งกันดูนะนี่ผมมารีวิวในในที่ผมชอบนะผมนะอ่าเรื่องของที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดเรา ยืนขี่แล้วมันง่ายขึ้นใช่ไหมผมเอาไปลุยเอนดูโรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ารถมันก็คุมง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆนะอ่านี่ก็แล้วแต่แนวคนชอบนะเพื่อนๆนะก็ลองไป ลองใส่กันดูลองหามาใส่กันดูแต่ผมบอกเลยว่าผมใส่แล้วชีวิตผมดีขึ้นนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าขับขี่สนุกขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า ชอบท่าที่เราแบบที่เราที่เราต้องการที่จะเซตรถให้เข้าหาตัวเราแล้วก็คือเราเซตรถให้เหมาะสมกับตัวเราเลยครับเพื่อนๆนะอ่า อันนี้ผมก็สั่งมาราคาไม่แพงนะเพื่อนๆนะผมสั่งมาประมาณห้าร้อยนะผมก็คือถูกกว่าเจ้าตลาดนะเพื่อนๆนะผมสั่งมาเป็นแบรนด์ธรรมดาเป็นผมว่าแบรนด์มันไม่ค่อยดังมั้งเออแต่ว่าผมก็ลองซื้อมาใช้ดูมันก็โอเคนะเพื่อนๆนะผมก็ขี่ลุยนู่นเลยนี่มาแล้วก็มันยังแน่นอยู่นะเพื่อนๆนะไม่มีการหลวมหลุดอะไรนะเพราะมันเป็นแค่อะแดปเตอร์เฉยๆนะเพราะว่าเรากำลังยึดยึดเป็นเกลียวของแฮนด์ตัวเดิมอยู่แล้วครับเพื่อนแล้วก็น็อตที่เขาให้มาเป็นน็อตสแตนเลสอย่างดีเลยนะอ่านี่ผมลุยฟงลุยฝนอะไรไม่มีสนิมนะเพื่อนๆนะ แล้วก็น็อตที่เขาให้มาน็อตยาวนะครับก็คือเราเสริมไปห้ามิลก็คือยังเหลือเกลียวเหลือๆอยู่แล้วนะครับผม อ่าก็ยังโอเคนะเพื่อนนะอันนี้ผมก็เลยกล้าที่จะเอามาโมนะผมก็คือ ในตอนแรกที่ในต้นคลิปนะเพื่อนที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมคือเอามาเจียเอามาปาดอะไรหมดเลย <laughs> ผมถ้าเกิดซื้อตัวแพงมาผมก็ไม่กล้าทำนะอันนี้เป็นตัวถูกมาผมก็เลยมาเซ็ตรถตามที่ผมต้องการนะผม อ่าอันนี้ราคาก็ประมาณห้าร้อยนะก็ ลองลองหามาใช้กันดูครับเพื่อนๆนะผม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 ย้ำอีกรอบคือผมใส่แล้วผมรู้สึกดีขึ้นนะครับผมนะ บางคนก็อาจจะชอบยกเยอะยกตรงอะไรก็ลองดูนะเพราะว่าสรีระคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะบางคนอาจจะชอบแขนงอแขนตึงอะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบแบบโน้มตัวไปข้างหน้าอ่าถ้าเกิดถ้าเกิดบางคนที่ว่าเซ็ตรถตามผมนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตัวเตี้ยกับผมหรือแขนสั้นกับผมเนี่ย เวลาขี่ในท่าเนี้ยมันอาจจะโน้มตัวไปข้างหน้าอาจจะหมอบๆนิดนึงอะไรงี้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมขี่แฮนด์เดิมอะ ที่ว่ายังไม่ยกนะมันหมอบ <laughs> มันก้มนะครับผมเออ นี่นะก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะลองดูลองหามาใช้กันดูนะครับผมก็ผมเห็นไอ้พวกรถที่เป็น handlebar นะเพื่อนนะมันจะมีการใส่ยกแฮนด์อยู่แล้วก็ลองเอาคลิปผมไปปรับใช้ก็ได้หรือว่าใครขี่ ห้าร้อย เอ็กซ์ เหมือนกันก็ลอง ลองหามาใส่ดูนะเพื่อนๆนะอ่านะครับผมเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่าย แบบเขาเรียกว่า segment โดยรวมอีกทีแล้วกันนะ เรียกว่า สภาพรถของการที่เรายกแฮนด์ขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่านี่อันนี้เพื่อนๆเห็น crash bar ไหม อันนี้คลิปอันนี้คันนี้ผมใส่ crash bar แล้วตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว crash bar นะครับเพื่อนๆนะอ่าอันนี้ นะครับผมอันนี้ ไอตัวยกแฮนด์เราลงคลิปก่อน crash bar ไง อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูผมมาถ่ายให้ดูข้างนอกนะว่าดู segment รถนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ ครับผมก็เป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะกับการรีวิวตัวยกแฮนด์นะครับผมนะก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมนะผมอาจจะพูดไม่หมดนะไม่รู้ว่าพูดตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะใครที่สงสัยอะไรก็ ลองสอบถามกันเข้ามานะครับเพื่อนๆนะนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปทำอะไรเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ